รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับครูเคียงและครูจ๊ะนะครับ งามศิลป์ขนมไทย ขนมไทยใส่ไอเดียนะครับผมสำหรับผู้ที่รักและชื่นชอบการทำขนมไทยครับ เพราะว่าขนมไทยสามารถนำไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับทุกคนได้ครับ
ค่ะ ซึ่งขนมไทยที่เราจะมาสอนในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นขนมอาลัวค่ะ ที่ใส่ไอเดียลงไปจะไม่เหมือนกับอาลัวสมัยก่อนที่เป็นรูปหยดน้ำ แต่วันนี้เราจะมาทำในเรื่องของอาลัวดอกกุหลาบกันค่ะ ส่วนผสมนะคะก็วัตถุดิบหาง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ยากตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปหรือร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปก็มีค่ะ ค่ะ ในส่วนของส่วนผสมนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นแป้งเค้กค่ะ แป้งเค้กทั้งหมดเราใช้ 170 กรัม และน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายขาวทั่วไปใช้ 390 กรัม และกะทิค่ะ กะทิเราใช้เป็นกะทิ สำเร็จรูปอบควันเทียนแล้วนะคะ เพื่อให้ขนมเราหอม เราใช้ 500 กรัมค่ะ และเป็นกลิ่นมะลิค่ะ กลิ่นมะลิยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ สีผสมอาหารค่ะ เป็นสีน้ำทั่วไป สีเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยว่าชอบสีอะไรใช้ได้หมดเลยค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มวิธีการผสมกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ แป้งเค้ก เทลงไปเลย ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อแป้งน้ำตาลเข้ากันดีแล้ว เราจะใส่กะทิ กะทิเราจะค่อยๆเติมลงไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเทใส่กะทิลงไปทั้งหมดทีเดียว 500 เนี่ย แป้งมันจะละลายยาก มันจะเป็นเม็ดๆ ไม่ละลายนะคะ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆใส่ให้แป้งกับน้ำตาลเข้ากันดี
มันจะทำให้เป็นก้อนถูกไหมครับใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครูเคียง
ตอนที่เราทำไปด้วยมันจะทำให้เรา
ใช่แล้ว
ใช้แรงในการ
นานมากกว่าแป้งจะละลายเนาะ
เยอะมากครับใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราคน เนี่ยค่ะ ให้แป้งไม่มีเม็ดขาวๆเลย อีกสักพักหนึ่งนะคะครูเคียง
ครับ สำหรับตอนนี้ถือว่าไม่ยากนะครับผมเนี่ยถ้าเราน้องๆทำแบบนี้นะครับ
ใช่แล้ว ไม่ยากค่ะ โอเค อย่างนี้ก็จะเห็นว่าไม่มีแป้งเป็นเม็ดขาวๆแล้วนะคะ
สบายมากเลย
เราใส่กะทิที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ ครูเคียงคนให้เข้ากันเลยค่ะ
กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยถ้าพูดถึง่ขั้นตอนนี้แล้วนะครับ
ใช กะทิอบควันเทียนค่ะ จะได้ให้ความหอมหอมมากๆเลยค่ะ
เราจะกวนไปเรื่อยๆนะครับ
ให้น้ำตาลและแป้งละลายหมดค่ะ
ใช้เวลาไม่นานมันจะละลาย มันจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเริ่มมีการ
ใช่แล้ว
ละลายแล้วครับผม
ละลายเข้ากันดีนะคะ กลิ่นมะลิค่ะ กลิ่นมะลินี่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยดับกลิ่นแป้ง ถ้าเราไม่ใส่กลิ่นมะลิเวลาทำขนมออกมาแล้วทานนะคะ เราจะได้ความรู้สึกเหมือนทานแป้ง เพราะฉะนั้นกลิ่นมะลิห้ามลืมนะคะ
นี่ครูจะนี่ดีขึ้นแล้วครับ
โอเคค่ะ ถ้าแป้งน้ำตาลกะทิเข้ากันดีแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปตั้งไฟแล้วก็เตรียมกวนกันได้เลยค่ะ
ครับผมมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าแป้งน้ำตาลและส่วนผสมที่เราใส่ไปในครั้งแรกเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนสำคัญอีกอันหนึ่งซึ่งเราจะเริ่มตั้งไฟนะครับผมเพื่อที่จะ
กวนแป้งค่ะ
กวนแป้งครับ
ค่ะ เราจะเทกะทิส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดลงไป เทลงไปให้หมดเลยค่ะครูเคียง
โอเค อย่าให้เหลือเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเสียดายมาก
เสียดายมาก
โอเค
โอเค
เราต้องกรองก่อนนะคะ กรองกระชอนตาถี่1รอบ ถ้าสมมุติว่ามีแป้งเป็นเม็ดขาวๆนะคะ ให้เราเอากระชอนนะคะ จุ่มลงไปในน้ำแล้วค่อยๆขูด อย่าขูดลอยๆนะคะ เพราะว่าบางทีแป้งมันเป็นเม็ดนะคะ มันจะลงไปเป็นเม็ด แล้วขนมเราจะไม่เนียนเนาะ ทีนี้เตานะคะ เราจะใช้เป็นวันนี้เราจะใช้เป็นเตาไฟฟ้านะคะ หรือเตาแก๊สก็ได้เหมือนกัน ถ้าบ้านไหนมีเตาแก๊สใช้ได้เลยนะคะ ขอให้ใช้เป็นไฟแรงสุดนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะครูเคียง เพราะว่า
ครับผม
วันนี้เราจะทำเป็นอลัวดอกไม้ดอกกุหลาบ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยค่ะ เวลาเราทำกลีบดอกไม้ กลีบมันจะย้วย มันจะห้อย มันจะไม่สวย
อืม
ถ้าเราทำเป็นรูปหยดน้ำ
ครับ
เราใช้ไฟอ่อนได้เลย
อืม
ตอนนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ส่วนกระทะนะคะ ให้เราใช้เป็นกระทะเทฟลอน กระทะเทฟลอนจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าเวลากวนแป้งอะค่ะ แป้งเขาจะไม่ติดกระทะง่าย เขาจะร่อนง่ายเนาะ ค่ะ ครูเคียงกวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ได้ครับ ในการกวนนะครับก็จะกวนไปในทางเดียวกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
โดยไม่ต้องนะฮะการกวนไม่จำเป็นต้องกวนไปทั้งมือแบบนี้นะครับให้กวนแค่ใช้ปลายนิ้วเท่านั้นนะครับเบาๆครับผมมันก็สามารถทำให้นะครับส่วนผสมมันเข้ากันและเมื่อกี้ที่
อืม ใช่ค่ะ
ครูจ๊ะได้บอกไปนะครับผมว่าแป้งหากเราได้มีการกรองเป็นอย่างดีแล้วนะครับ
เนื้อแป้งเราจะเนียนสวย
แป้ง จะเนียนสวยนะครับแบบนี้เมื่อกี้เนียนสวยมากตอนนี้เราเริ่มเห็นปฏิกิริยาอะไรแล้วครับใช่ไหมครูจ๊ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเริ่มสุกแล้วค่ะ
ครับ
พอเขาเริ่มสุกเราจะต้องขูดก้นกระทะให้ทั่วๆขูดให้ทั่วๆเลยนะคะ
เร็วมาก
ถ้ามีส่วนไหนที่ติดกระทะอยู่แป้งเราอาจจะไหม้ได้
อืม
ค่ะนี่กลิ่นหอมขึ้นมาเลย
กลิ่นก็จะหอมขึ้นมาเลยนะครับผมนี่แค่เริ่มสุกนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ โอค่ะ
โอเคแล้วก็จะกวนไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ กวนใช้เวลาไม่นานค่ะไม่เกิน5นาทีก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จเรียบร้อย จะสังเกตได้ว่าแป้งนะครับเริ่มจับตัวเป็นก้อนบ้างขึ้นแล้วนะครับ
แป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อน หอมแบบนี้หิวเลยไหมคะครูเคียง
อดใจไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
เริ่มจะหิวเลยทีเดียว
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะนี่ต้องขูดขอบข้างแบบนี้นะคะแบบที่ครูเคียงทำ เพราะบางทีเราสนใจแต่ตรงกลางแต่ขอบข้างไม่โดนความไม่ได้ขูดออกเขาอาจจะติดกระทะอาจจะไหม้ได้นะคะ
ครับ ทำให้สุกไม่ทั่วกันนะครับทำให้ขนมของเราอาจจะเสียได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วคือถ้าไหม้ขึ้นมามันจะมีกลิ่นเหม็นและจะต้องทิ้งเลยทั้งกระทะนะคะ
ซึ่งเราต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับครูจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ได้เลย
นี่ครับ เริ่มนะฮะ
เริ่มสุกแล้ว
เริ่มสุกตอนพอเริ่มสุกมันก็จะทำให้เรานะกวนยากนิดนึงนะครับถูกไหมฮะมันจะมีน้ำหนักนะครับ
ใช่ค่ะ น้ำหนัก
ในการกวนเพิ่มขึ้นเราก็ออกแรงเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกใช้เพียงแค่ปลายนิ้วก็พอนะครับผมไม่ต้อง ไปทั้งนะฮะไปทั้งแขนเลยไม่ต้องนะครับ
เดี๋ยวจะปวดแขนได้
เดี๋ยวจะปวดแขนได้ เห็นไหมครับ
เริ่มสุกแล้ว ถ้าสมมติว่าทำครั้งแรกๆนะคะเราเห็นแบบน้ำเริ่มแห้งแล้วกลัวว่าเราจะกวนไม่ทันนะคะให้เราเบาไฟได้นะคะ แต่ช่วงแรกให้ใช้ไฟแรงก่อน อาจจะเบาไฟลงสัก step หนึ่ง เนี่ยค่ะ พอน้ำแห้งแล้วให้กวนตะล่อมตลบเข้าตลบเข้าแบบนี้แบบที่ครูเคียงทำนะคะ เอาข้างล่างขึ้นมาเอาข้างบนลงไปเพื่อให้เขาโดนความร้อนที่ก้นกระทะ ใช่แล้วค่ะ
เห็นไหมครับก็จะเริ่มเป็นนะฮะ
เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้ว
จับตัวเป็นก้อนแล้ว
ทีนี้ดูว่ายังไงได้แป้งจะต้องร่อนไม่ติดกระทะไม่ติดไม้พาย สังเกตได้ว่าตอนนี้แป้งยังติดไม้พายและติดกระทะอยู่นะคะครูเคียงจะต้องกวนอีกสักพักหนึ่ง โอเค อีกนิดนึงค่ะ
อีกนิดนึงนะครับ เนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยแป้งก็จะนะฮะจับตัวกันเป็นก้อนจะสุกกันแล้วนะครับผม
ไม่นานค่ะ สุก ใช่ อันนี้แป้งจะเริ่มร่อนละ เริ่มร่อนแล้ว
เห็นไหมครับจะเริ่มไม่ติดกระทะแล้วครับ
ค่ะ ไม่ติดกระทะไม่ติดไม้พาย
โอเค
ประมาณนี้นะคะ ให้เราปิดไฟค่ะ แล้วยังกวนต่ออีกสักพักหนึ่ง
เพราะว่าความร้อนจากกระทะยังมีอยู่นะครับผมหากเรายังเปิด่ไฟอยู่โอกาสที่จะไหม้มีโอกาสสูงมากนะครับผมตอนนี้เราก็ต้องเริ่มนะฮะพิถีพิถันนะฮะ
โอเค กระทะ ใช
เนื้อแป้งแล้วนะตอนนี้
ใช่ สังเกตได้ว่าแป้งจะเนียนสวย แป้งจะสุกใสดีนะคะ
ถ้ามีติดขอบกระทะเราก็สามารถ
ขูดไปด้วยเลย
ขูดด้วยไปได้นะครับผม
โอเค ประมาณนี้แป้งไม่ติดกระทะไม่ติดไม้พายแล้วค่ะ เราย้ายมาอีกภาชนะใบหนึ่งได้เลยค่ะ ถ้าเราทิ้งไว้นานแป้งเราจะแข็งเกินไป
โอเค
เวลาบีบเราจะต้องใช้แรงบีบเยอะมาก
ครูเขียนจะย้ายไปอีกกระทะหนึ่งให้ดูนะครับ
นี่ค่ะ ค่ะ
โอเค
โอเค เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ แป้งที่สุกใสสุกแล้วใช้ได้จะใสดีแบบนี้นะคะ แป้งจะเนื้อเนียนสวย ทีนี้
ไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าแป้งตอนนี้นะครับที่เราเพิ่งครับย้ายภาชนะออกมานะครับเนื้อก็ยังเนียนอยู่นะครับเห็นไหมครับควันยังขึ้นดีอยู่เลยนะครับผม
ค่ะ แป้งจะเนียนใสดีนะคะ แล้วเดี๋ยวครูขอย้ำนิดนึงนะคะ เวลากวนแป้งเนี่ยให้ใช้กระทะเทฟลอนหรือกระทะทองเหลืองนะคะ อย่างเช่นกระทะที่เราใช้ทำกับข้าวอย่างเงี้ย ไม่สมควรใช้
ใช้ได้ไหมครับไม่สมควรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่สมควรค่ะ เพราะว่าแป้งจะติดกระทะ ติดเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเป็นเทฟลอนเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็น เขาจะไม่ติดกระทะ ไม่ติดไม้พายเลย
ถึงณตอนนี้แล้วนะครับ เนื้ออาลัวของเรานะครับผมเนียนมากเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ค่ะ
ต่อไปเมื่อ ครูจ้าบอกว่าจะมาทำเป็น
ดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบดังนั้นนะครับจริงๆแล้วสามารถทำเป็นดอกกุหลาบดอกไม้
ค่ะ
และ
หลายชนิดเลยค่ะใช่แต่วันนี้ครูขอมาเป็นดอกกุหลาบก่อนนะคะ
หลายชนิดได้เลยนะครับ
เราจะแบ่งแป้งเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งจะไว้ใช้ทำใบ ใช้แค่นิดเดียวก็พอ อีกส่วนหนึ่งจะไว้ใช้ทำกลีบค่ะ ให้ใช้สีชมพูนะคะ
อืม
สีใช้สีน้ำทั่วไปเลยค่ะ ค่อยๆหยด ใช้ค่อยๆหยดนะคะ ทีละ 3-4 หยดผสมกัน เวลาผสมแป้งเนี่ยควรจะผสมตั้งแต่ตอนร้อน เพราะว่าการผสมตอนร้อนเนี่ยค่ะ จะทำให้แป้งอะ เข้าสีกับแป้งเข้ากันได้ดี ถ้าแป้งเริ่มเย็นแล้วค่ะครูเคียงมันจะผสมยากต้องใช้แรงเยอะพอสมควร
เข้ากันด้วยดี ต้องใช้แรงเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับถ้าผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้เนื้อเขายังมีความนุ่มนะครับผม
อย่าให้ ใช่ค่ะ
กวนง่ายแต่ถ้าเกิดว่าแป้งโดนลมนะครับในอากาศทั่วๆไปนี่มันก็จะมีความแข็ง
ค่ะ มันจะแข็งใช
ในการผสมสีของ
่
นักเรียนก็จะยากขึ้นใช่ใช้แรงเยอะขึ้น
ยากขึ้นต้องใช้แรงมากขึ้น อันนี้ครูอยากจะให้ดูก่อนนะคะว่าถ้าเราใช้สีน้ำผสมอาหารทั่วไปสีเดียวสีชมพู แป้งเราจะได้เป็นสีชมพูใสๆใสๆเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุตินักเรียนคนไหนชอบสีพาสเทล ให้เราเติมสีขาวเจลลงไปค่ะ
อืม
สีขาวเจล สักประมาณ 5-6 หยดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมเข้าไป
อืม
เดี๋ยวจะเห็นว่า texture แป้งเขาจะสีนวลขึ้น
มันสดใสเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะทุกสีนะคะใช่
น่าทานกว่าเมื่อสักครู่
เมื่อกี้จะเป็นสีใสๆ บางคนจะไม่ชอบสีที่มันดูแป๋นไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ใช้ใช่ใช้สีขาวช่วยนะคะ
อืม หรือแปรดไป
เขาจะทำให้เนื้อเขาเนียนขึ้นละมุนมากขึ้น ไม่ว่าเราจะทำสีอะไรค่ะ สีเหลือง สีส้ม เราสามารถใช้สีขาวผสมได้
สำหรับการใช้พายนะครับน้องๆที่ถนัดนะครับผมจะใช้แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้อีกแบบหนึ่งก็ได้ที่เป็นบางๆแบบนี้เดี๋ยวครูเคียงจะสาธิตให้ดูนะครับสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
เราใช้ช้อนหรือใช้ทัพพีได้ไหมครับครูจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแป้งจะติดนะคะ
อืม
ใช้ไม้พายแบบนี้ พายยางหรือพายซิลิโคนค่ะได้หมดเลย
ครับ เนี่ยเห็นไหมทั้งสองภาชนะ
ชมพูแบบนี้ครูเคียงชอบไหมคะ ต้องเข้มกว่านี้ไหมดีขึ้นเนาะจะนวลขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นฮะ
ในระหว่างที่รอครูเคียงนะคะ ทีนี้ครูจ๊ะจะมาผสมสีใบไม้ให้ดูนะคะ สีใบไม้เนี่ยเราจะใช้ ครูจะใช้ทั้งหมด3สี เขียวขี้ม้า อย่างที่ครูบอกนะคะ ใช้วิธีการหยดหยดพอค่ะ ไม่ต้องแบบเทลงไปเยอะมาก 2 หยด 3 หยด แค่นี้พอนะคะ ครูจะให้ดูใกล้ๆนะคะว่าสีเขียวแอปเปิลจะเป็นสีเขียวแบบแป๊ดๆแบบนี้เลย เขียวขี้ม้าจะดำๆหน่อย สีเหลืองนะคะ ถ้าเราใช้3สีนี้ผสมกัน เราจะได้ใบไม้ที่สีเหลือบสวยเหมือนธรรมชาติมากเลย
อืม
ค่ะ ของครูเคียงเริ่มสวยแล้ว
ดีเลยครับ ดีขึ้นเลยฮะ
ส่วนของใบไม้หรือเกสรถ้าทำนะคะ ครูแนะนำว่าไม่ต้องใส่สีขาวก็ได้ เขาจะได้เด่นขึ้นมาจากดอกไม้นะคะ สีใบไม้ก็จะเป็นเหลือบเขียว เขียวขี้ม้า เขียวแอปเปิลแล้วก็สีเหลืองนะคะ นี่เราจะได้ใบไม้สีเหลือบสวย
อือหือ
ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด
ครูจ๊ะจะเร็วกว่าของผมนะครับผมกำลังแต่ว่ากำลังใกล้แล้วฮะ
น้อยค่ะน้อย
เออ โอเคแต่ว่าจะสังเกตว่าเริ่มเนียนแล้วนะฮะ
พอแป้งเนียนเสร็จ ใช่ค่ะ
เริ่มจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว
ให้สีเนียน ใช่แล้ว
จะไม่มีส่วนผสมของสีที่แปลกแยกออกมานะครับผมเนื้อก็จะเป็น เนื้อเดียวกัน
เนื้อจะเนียนละเอียดสวยมาก
เห็นได้ชัดจะเนียนละเอียดสวยครับ ครับผมมาถึงตอนนี้นะครับผม ท่านผู้ชมจะเห็นว่าแป้งของเรานะครับเย็นลงแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำการบีบนะครับดอกไม้นะครับอย่างที่เราบอกไปวันนี้เราจะบีบเป็นดอกกุหลาบนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถแบ่งจากตัวนี้ได้เลยเมื่อแป้งเย็นแล้วนะครับผมเราก็จะมาแบ่งจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ดอกกุหลาบใช่ค่ะ
สักประมาณหนึ่งนะครับไม่ต้องเยอะสักประมาณทัพพีหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
มาใส่ในส่วนของตัว
ถุงบีบนะคะถุงบีบ
ครับ
ครูแนะนำให้ใช้เป็นถุงบีบชนิดหนาอย่างดีนะคะ แบบที่ใช้ซ้ำได้ ถ้าเป็นถุงบีบที่เป็นบีบครีมเค้กอะค่ะ แบบใช้ครั้งเดียวเนี้ยไม่เหมาะ เพราะอะไรรู้ไหมคะครูเคียงเพราะว่าแป้งอาลัวของเรามีความหนืด
ครับ
มีความหนืดมากกว่า
อืม
แป้งครีมเค้ก ถ้าครีมเค้กเขาจะมีความเบา อันนั้นใช้ได้ เป็นถุงใช้ครั้งเดียวเนาะแต่ถ้าเป็นอาลัวครูขอเป็นถุงแบบหนาพิเศษนะคะ
ครับ อืม
หาซื้อง่ายในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยค่ะ
เราจะใส่ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ2ชั้นถูกไหมครับ
ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ ใช่ค่ะ ครูแนะนำให้ใช้2ชั้น เพื่ออะไรรู้ครูเคียงรู้ไหมคะ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเราใช้ถุงใบเดียว แล้วใส่แป้งลงไปเลย แป้งมันจะออกมาตรงช่องเนี้ยค่ะ
อ๋อมันจะทะลักออกมานั่นเองนะค่รับผม
ใช มันจะทำให้กลีบเราไม่สวย แต่ถ้าสมมติว่าเราใส่2ถุงซ้อนกัน
ครับ เดี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราใส่แป้งไปแล้วเราก็ไล่มันนิดนึงนะครับให้ลงไปนะครับผมส่วนอีกภาชนะอันนี้ที่ครูจ๊ะกำลังทำอยู่ก็คือการใส่
ใช่แล้ว ใส่หัวบีบลงไปนะคะ
หัวบีบลงไปนั่นเองนะครับผมพอ2อย่างนะครับเข้ากันแล้วเราก็ซ้อนไปอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซ้อนเข้าไปเลย ขอแป้งเพิ่มอีกนิดนึง
โอเค ครูจ๊ะบอกว่าไม่ขนามือนะครับผมต้องขอเพิ่มนะฮะน้อยไปนะครับ
น้อยไป เนี่ยค่ะให้เอาถุงบีบอีกใบหนึ่งค่ะ ที่มีแป้งใส่ซ้อนเข้าไปในนี้
ครับ
อย่างนี้เลย ในหัวบีบนะคะ
โอเค
เสร็จแล้ว อันนี้ค่ะ เป็นถ้
อันนี้คือถ้วย
วยบีบ ถ้วยบีบ ถ้วยรองนะคะ ให้เราใช้แป้งนะคะ
รอง
บีบ เป็นตัวเชื่อมในการติดกระดาษ กระดาษเราจะใช้กระดาษไขหรือกระดาษ A4 ทั่วไปตัดก็ใช้ได้นะคะ เวลาบีบหัวบีบ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ จะมีด้านบางและด้านหนา ด้านหนา ด้านบาง และด้านหนาเนาะ เวลาจับหัวบีบ จับให้ถนัดมือทุกนิ้วนะคะ ด้านบางจะชี้ขึ้นบนเสมอ ด้านบางชี้ขึ้นบน จับถ้วยนะคะ ให้ใช้ปลายนิ้วจับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ช่วยกันหมุน แบบนี้นะคะ
ต้องซ้อมไหมฮะต้องซ้อมนักเรียนต้องซ้อมด้วยไหมฮะ
ต้องซ้อมใช่ต้องซ้อม การบีบดอกไม้จะต้องใช้สองมือใช่ค่ะ
มันจะได้ นะ หมุนมืออย่างนี้ถูกไหมฮะ
สองมือต้องสัมพันธ์กันนิดนึงค่ะครูเคียงประสาทสัมผัสต้องดีเนาะเราใช้หัวบีบด้านบางตั้งไว้บนฐานค่ะตั้งไว้มือขวามีหน้าที่บีบอย่างเดียวมือซ้ายมีหน้าที่หมุนถ้วยค่ะ
ครับ ครับ บีบแรงไหมครับครูจ๊ะ
แรงบีบต้องสม่ำเสมอเนาะแรงบีบแต่ละคนอันนี้ต้องลองฝึกดู
เออ
บีบพอเสร็จแล้วหยุดบีบนะคะแต่หัวบีบไปที่เนื้อแป้งนิดนึงค่ะดึงออกตรงๆเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อให้แป้งเขาดึงกันเองค่ะครูเคียง
นี่คือเทคนิคนะ ครับ
ค่ะเสร็จแล้ว
ไม่อย่างนั้นมันจะทำไมนะย้วยติดออกมาเลยใช่ไหมยืดมาเลยทีเดียวฮะ
ใช่ค่ะมันจะออกมาหมดเลยทีนี้ให้สังเกตว่า
ครับ
ตัวเกสรนะคะจะต้องรูเล็กแบบนี้ค่ะครูเคียงรูเล็ก
รูเล็กนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่ารูของมันนะฮะ
ไม่ควรจะใหญ่ ใช่ คล้ายๆพีระมิดแต่รูต้องเล็กนะคะเสร็จแล้วคว่ำหัวบีบลงค่ะเมื่อกี้หัวบีบตั้งเนาะทีนี้คว่ำหัวบีบลง
ครับ
คว่ำขนาน
อันนี้เราจะเป็นกลีบแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะขนาน
อ่า ครูจ๊ะทำ
กับตัวฐานกับตัวเกสรนะคะบีบหักข้อมือลง
ข้อมือแล้วก็ลง
ใช่ค่ะแรงบีบสม่ำเสมอนะคะบีบตลอดเวลา ใช้มือซ้ายช่วยหมุนถ้วยนิดนึงใช่ค่ะ
บีบข้อมือแล้วก็ลงถูกไหมฮะ ครูจ๊ะทำไมทำดูง่ายจังเลยครับผม
ง่ายค่ะง่ายมาก ครูจ๊ะจะมาทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายนะคะครูเคียง
อ่า โอเค ครับผม ลองอีกทีนึงนะครับอธิบายอีกทีเวลาต่อกลีบ
เวลาต่อกลีบนะคะ จะต่อประมาณเศษ2ส่วน3ของกลีบเก่าอันนี้คือเศษ1ส่วน2 อันนี้คือเศษ2ส่วน3ซ้อนค่ะบีบลง
ครับ ครับ ครับ
แรงบีบสม่ำเสมอ
เริ่มจะเห็นว่าเป็น
กุหลาบ
ดอกกุหลาบขึ้นมาแล้วนะค้รับผม
ใช่แล ว มือขวากับมือซ้ายต้องสัมพันธ์กันนะคะ
เราทำเป็นทั้งดอกตูมดอกบานได้ไหมครับครูจ๊ะ
ซ้อนกลีบ ได้ค่ะได้เลย
อยู่ที่อะไรฮะ
อยู่ที่จำนวนกลีบค่ะ
จำนวนกลีบ
เราก็ใส่กลีบน้อยหน่อยแล้วก็ไม่ต้องบานมากแค่แย้มๆค่ะอยู่ที่การเราหมุนมือหักมือนะคะ
ครับ อยู่ที่การหักมือด้วยถูกไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเห็นไหมคะเคียงมันไม่เรียบร้อยเราเก็บรายละเอียดงานนิดนึง
ครับ
เก็บรายละเอียดงานนิดนึงค่ะ ตบให้ก้นเขางุ้มเข้านิดนึง
นี่ครับเริ่มจะเป็นนะฮะ
ดอกกุหลาบนะคะแต่จะเป็นดอกกุหลาบไซส์ใหญ่
ดอกกุหลาบที่ สวยขึ้นไซส์ใหญ่ด้วย
เสร็จแล้วยังไม่จบนะคะเราต้องมีใบค่ะ หัวบีบใบนะคะ มันจะมีด้านหนาสองด้านตรงนี้คือด้านหนา
ครับ ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็คือด้านหนาค่ะแป้งมันจะออกด้านข้างแหลม
ครับ
ๆเอาหัวบีบด้านหนาค่ะชิดเข้ากับดอกนะคะชิดให้ติดดอกเลยบีบขยับมือขึ้นลง พอแล้วหยุดบีบดึงออก
อือหือ
อีกทีนะคะ ชิด บีบขยับมือขึ้นลงพอแล้วหยุดดึงออก เหมือนเดิมครูขอ3กลีบค่ะ
อือหือ
แบบนี้นะคะมาเดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
แป้งอาจจะต้องคอยเติมนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำดอกใหญ่เนาะ
ครับ นักเรียนที่ดูไม่ทันนะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับครูจ๊ะก็จะทำสาธิตให้ดูอีกหนึ่งดอกนะครับเพื่อนะ
เดี๋ยวลองอีกทีนึง ใช่
เราจะได้จับตาดูให้ทันนะครับผม
ค่ะ
เริ่มต้นยังไงนะครับ
อย่าลืมใช้แป้ง
อย่าลืมนะฮะ
ติด กระดาษกับฐาน
ติดกระดาษอันนี้ไปก่อน
เป็นตัวเชื่อมให้เขาติดเนาะ
โอเค
ใช้ปลายนิ้วจับค่ะเพื่อให้เราหมุนง่าย บางคนชอบจับแบบนี้หมุนไม่ถนัดใช่ค่ะครูเคียงต้องใช้ทุกนิ้วนะคะ
ไม่ได้หมุน ไม่ไปเลยนะฮะ
ตั้งหัวบีบด้านบางไว้บนฐาน
ตั้งหัวบีบครับ
มือขวาบีบอย่างเดียว
แล้ว
มือซ้ายมีหน้าที่หมุนค่ะ
บีบน้ำหนักสม่ำเสมอกันอย่างที่ครูจ๊ะบอกครับ
สม่ำเสมอตลอดทั้งกีบ เสร็จแล้วหยุดบีบ แต่นิดนึงดึงออกตรงๆ
ดึงครับ
เสร็จแล้วคว่ำหัวบีบลงค่ะบีบ
เราจะเริ่มเป็นกลีบอีก
ใช่แล้ว
กลีบมาแล้วครับ 1
กีบ 3 กีบเพื่อล้อมเกสรนะคะ
ครับ เพื่อล้อมเกสรนะครับ
3 กีบก่อน
นี่
แล้วค่อยซ้อนต่อไปเลยค่ะ
ครับ
ประมาณเศษ2/3ของกีบเก่าเสมอ
นี่นักเรียนอย่าลืมนะครับเศษ2/3นะครับถ้าเกิดว่าเรา
ใช่แล้ ว
ต่างจากนี้ก็นะครับจะไม่สวยจะซ้อนไม่สวยเลยครับ
กีบจะซ้อนไม่สวยใช่ค่ะ กีบถ้าเป็นดอกใหญ่นะคะ จะประมาณไม่เกิน10กีบ
ครับ
ถ้าเกิน10จะเยอะเกินไป แล้วก็ที่สำคัญคือไซส์กีบทุกๆกีบนะคะ จะต้องเท่ากัน ดอกไม้เราจะได้สวย balance กันดีเนาะ ตบค่ะ อย่าลืมเก็บรายละเอียดงาน ให้ก้นของงุ้มเข้า ใส่ใบค่ะ เวลาบีบใบ ตั้งหัวบีบบีบขยับมือขึ้นลง พอแล้วหยุดดึงออก
โชว์ให้เลยนะครับโอ้โหสวยงาม้มาก
ใช่แล วเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นดอกที่นะครับดอกกุหลาบใหญ่พอสมควรถ้าเกิดเราอยากจะทำได้ดอกเล็กมาแตกต่างกันยังไงครับครูจ๊ะ
ได้ค่ะแต่เดี๋ยวเรา จะเปลี่ยน
เปลี่ยนเพียงแค่หัวบีบนะครับโอเค
หัวบีบใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นหัวบีบเล็กการหมุนมืออาจจะไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
โอเคสำหรับการเรื่องของแป้งอีกนิดนึงนะครับครูเคียงย้ำนิดนึงสำหรับ นักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนนะครับทำแล้วนะครับปรากฏว่าแป้งยังเหลือยังไม่หมดเราก็สามารถเก็บในตู้เย็นได้นะครับเพียงแต่ใส่
ค่ะ ใช่ค่ะ
Tupperware นะครับกันความ
กันความเย็นใช่แล้วค่ะ
การอากาศเข้าไปนะครับผม
เก็บไว้ได้ 5-7 วันในตู้เย็นนะคะ
หรือว่าจะใส่ถุงก็ได้เก็บ
แล้วกลับออกมา
ครับโอเคนักเรียนก็สามารถกลับมาทำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังทำได้อยู่ ใช่ค่ะ
โอเค ครับผมและขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาสู่นะครับขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการอบนะครับผมอาจจะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่ครูจ๊ะได้นะครับ
ค่ะ
บีบมาจนเป็นกลีบดอกสวยงามขนาดนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการอบนั่นเองนั่นคือจะสามารถทำให้เขาอยู่ได้นานขึ้นครับ
อบค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สมัยก่อนนะคะ เราจะใช้ในการวิธีการเนี้ยเราจะใช้ในการตากแดดค่ะครูเคียง
จะใช้ตากแดดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเป็นสมัยโบราณบีบเป็นรูปหยดน้ำ เราจะตากแดดประมาณ 2-3 วัน แต่ถ้าวันนี้เราเป็นอลัวดอกไม้ ต้องใช้เวลานานมากเลยค่ะครูเคียงเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ถึง
ครับ
5-6 แดดคงไม่ไหวนะคะ
อือหือ
ไม่ทันขายเนาะ
เราจะรอนานแล้วช่วงนี้มีฝนด้วยอีกต่างหาก <laughs> ครับ
ใช่ ใช่ค่ะครูเคียงไม่สะดวกเนาะเพราะฉะนั้นเราจะใช้การเครื่องอบผลไม้แห้งค่ะ เครื่องอบผลไม้แห้งก็จะมีหลายแบบหลายเกรดเนาะเวลาจะซื้อก็คือให้สำคัญก็คือเครื่องอบผลไม้แห้งค่ะ
ครับ
ทีนี้การอบนะคะเราจะใช้การอบ ที่อุณหภูมิ 70 องศา ครั้งละ 2 ชั่วโมง ครั้งแรกนะคะ อบ 2 ชั่วโมงเสร็จแล้ว ยกออกมา ยกออกมาผึ่งให้เย็นนะคะ แล้วแกะกระดาษออก 1 รอบ รอบต่อไปพอขนมเย็นแล้วอบต่อค่ะครูเคียงทำซ้ำแบบนี้ครั้งละ 2 ชั่วโมง ไปเรื่อยๆ ถ้าไซส์นี้อาจจะประมาณสัก 7-8 ครั้ง ขนมจะกรอบสวยใช่ค่ะ
7-8 รอบ ถ้าเราอบไปทีเดียวได้เลยไหมครับครูจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะ ขนมของเราเนี่ย จะพองกลีบข้างนอกเนี่ยค่ะ
มันจะพองนะครับผมข้างนอกจะพองจะเห็นได้ชัด่ว่ามันไม่สวยเลยเหมือนกับ
มันจะพองเพราะว่าอะไร ใช ไม่สวยเลยใช่ค่ะ
กุหลาบเราขึ้นรานั่นเอง
ใช่ใช่เพราะว่าขนมเขาโดนความร้อนนานเกินไป
ครับ
ครูถึงได้บอกว่าให้อบแล้วพักให้เย็นเนาะครั้งละ 2 ชั่วโมงพักให้เย็นค่อยๆอบใหม่
อืม อันนี้คือเน้นย้ำเลยนะครับผมว่านะครับอบทุก
เน้นย้ำเลยใช่ค่ะ 2 ชั่วโมงพักให้เย็นอบใหม่จนกระทั่งเขาขนมเขากรอบดีนะคะ
2ชั่วโมงนะครับ พักให้เย็นครับ ครับอย่าอบทีเดียวเลยไม่ได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ไฟ 70 ครั้งละ2 ชั่วโมงนะคะเมื่ออบเสร็จแล้วขนมจะเป็นแบบนี้ค่ะครูเคียงหน้าตาสวยงามแบบนี้เนี่ยค่ะเนื้อข้างนอก
โอ้โห นี่นะครับภายนอกก็จะ กรอบเลยนะฮะ
ใช่ค่ะจะกรอบนอกนุ่มในถ้าอบได้ตามนี้แล้วขนมจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นอกตู้เย็น
สีสันก็จะสวยขึ้น
drop ลงนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยนิดเดียวไม่ได้เยอะมาก
ดรอปลงนิดนึงนะครับ น้ำหนักเป็นยังไงฮะ
เบาขึ้นค่ะครูเคียงใช่แต่ความอร่อยยังเหมือนเดิมเนาะเราจะได้ความรู้สึกเหมือนอาลัวสมัยโบราณนะคะที่จะกรอบนอกและนุ่มในนะคะ
เบาขึ้นเลยใช่ไหมฮะ ครับ อืม
ที่สำคัญนักเรียนสามารถจัดส่งขนส่งได้ทั่วประเทศเลยค่ะครูเคียง
อือหือ
ขนมจะไม่แตกไม่เสียหาย
ครับ
เนาะ
โอเคเพราะว่ามันสามารถอยู่ตัวของเขานะครับผม้
ใช่ค่ะ ใช่แล ว
นี่อย่างอันนี้นะครับโชว์ให้ดูนะครับผม
ใช่ข้างนอกจะกรอบนิดนึงแข็งๆกรอบๆด้านในจะยังนุ่มเหมือนเดิม
อ่า ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคดังนั้นเหมาะสำหรับการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
น้องๆที่ทำแล้วอยากจะทำขาย
สร้างรายได้ใช่ค่ะใช
สร้างรายได้นะครับอันนี้ต้องบอกว่าสำคัญเลยจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม
่ ใช่ค่ะ
วันนี้ทุกท่านก็จะได้เห็นนะครับอารัวที่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะสวยงามแบบนี้นะครับผมแต่ครูเคียงถามนิดนึงเราจะสามารถ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช้อารัวดอกไม้เนี่ยในโอกาสตรงไหนได้บ้างครับคุณจ๊ะ
ค่ะอาลัวดอกไม้เนี่ยค่ะสวยงามแบบนี้เราใช้ได้หลายเทศกาลเลยค่ะครูเคียงไม่ว่าจะเป็นวันปีใหม่
ครับ ครับ
วันวาเลนไทน์หรือให้เป็นของขวัญกับผู้ใหญ่
ครับ ให้ผู้ใหญ่ก็ได้เออ
ใช่ของขวัญของฝากได้หมดของชำร่วยงานแต่งก็ได้ค่ะครูเคียง
อืม โอ้โหอันนี้ถือว่าต้องบอกว่านะฮะสวยงามน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่บ่าวสาวต้องชอบแน่นอนนะครับถ้าเป็นแบบนี้
ใช่แล้ว
รบกวนถามครูจ๊ะอีกอันหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
หากเรามีข้อสงสัยหากน้องๆมีข้อสงสัยนะครับเราจะติดต่อได้ที่ไหนครับในการทำขนมนี่แหละครับผม
ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะหรือสนใจขนมอื่นๆชนิดอื่นๆนะคะสามารถเข้าไปได้ที่เพจงามศิลป์ขนมไทยนะคะครูจ๊ะยินดีตอบทุกคำถามค่ะ
ครับ ครับ
แล้วพบกันใหม่ในขนมชนิดต่อไปในคลาสหน้านะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ